5 เทคนิคที่จะช่วยให้การตื่นนอนตอนเช้าของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องการตื่นนอนตอนเช้าครับ 5 เทคนิคที่จะช่วยให้การตื่นนอนตอนเช้าของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ 3 นาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของการนอนนะครับ แล้วก็การตื่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอยู่คู่กับเราทุกวันถูกต้องไหมครับ คราวนี้เนี่ยถ้าทุกเช้าที่เราตื่นมามันดูแย่มันดูไม่แฮปปี้เนี่ยผมว่ามันคงทำให้ทั้งวันของเราเนี่ยมันแย่ไปหมด มันมีการวิจัยเลยครับว่าถ้าท่านตื่นเช้ามาด้วยอารมณ์หงุดหงิดนะครับ 90% ของทั้งวันนั้นท่านจะหงุดหงิด แต่ถ้าเกิดท่านตื่นเช้ามาด้วยอารมณ์ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส 90% ของท่านจะมีอารมณ์ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสไปทั้งวันนั่นเองครับ ท่านเคยไหมครับที่เวลาตื่นมาตอนเช้าแล้วรู้สึกอย่างนี้ครับ ง่วงเหงาหาวนอน เบื่อ เซ็ง ขี้เกียจลุก เวียนหัว นอนไม่พอ ทั้งที่นอนทีเนี่ยบางคนเนี่ยนอน 10 ชั่วโมงยังตื่นมารู้สึกแบบนั้นเลย วันนี้ครับผมจะมาแก้ปัญหานี้ให้ท่านครับ และปัญหาทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นจากฮอร์โมนตัวเดียวที่ชื่อว่าเมลาโทนินครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาบอก 5 เทคนิคที่สุดยอดมากๆครับ ในการที่จะกระตุ้นให้ร่างกายของท่านครับ หลั่งสารที่ชื่อว่าเมลาโทนินออกมาได้เหมาะสม ออกมาได้เพียงพอและออกมาได้ถูกเวลานั่นเองครับ มาดูกันที่ข้อที่ 1 ครับ ข้อที่ 1 นั่นก็คือเรื่องของเมลาโทนินนั้นเนี่ยจะหลั่งออกมาเมื่อมีความมืดสนิทของห้อง รวมทั้งไม่มีแสงสีต่างๆมารบกวน คราวนี้จะทำอย่างไรให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเพื่อให้ท่านเนี่ยได้หลับลึกดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในห้องนอนนั้นเนี่ยควรจะปิดไฟทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้นอนหลับได้สนิทนะครับ การที่เราเปิดทีวีไว้แล้วเราหลับไปด้วย หรือว่าเราเปิดไฟทั้งห้องเลยแล้วเรานอนแบบนี้ไม่ดีครับ ร่างกายของเราจะไม่หลั่งเมลาโทนินนะครับ มันจะมีปัญหาทั้ง การเริ่มต้นเข้านอนก็ยาก และการนอนของท่านเนี่ย ก็จะหลับลึกได้ยากนะครับ เพราะว่าเมลาโทนินนั้นหลั่งออกมาไม่เหมาะสมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรวมถึงเรื่องของหน้าจอต่างๆด้วยนะครับ หน้าจอต่างๆเนี่ยก็มีผลแบบอย่างมากเลยครับ ที่ทำให้นะครับการนอนของท่านนั้นเนี่ย เขาเรียกว่า ไม่ได้ผลเต็มที่ครับเพราะว่าหน้าจอเนี่ยจะมีแสงที่ชื่อว่า blue light หรือแสงสีฟ้าครับซึ่งมันจะกระตุ้นนะครับให้เมลาโทนินเนี่ย เขาเรียกว่าไม่ใช่กระตุ้นน่ะมันจะยับยั้งให้เมลาโทนินเนี่ยไม่ออกมานะครับซึ่งค่อนข้างที่จะทำให้การนอนของเรานั้นแย่มากๆครับรวมทั้งจะทำให้เราปวดตาเมื่อยตาตาล้าด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามนะครับที่เล่น iPad iPhone แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์นะครับทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับหน้าจอเนี่ยนะครับขอให้หยุดก่อนเข้านอนเนี่ยอย่างน้อยๆ1ชั่วโมงแล้วชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปเพราะเมลาโทนินของท่านหลั่งออกมาได้อย่างปกตินั่นเองครับต่อไปครับมาดูข้อที่2ครับนั่นก็คือการเร่งวิตามินดี ให้มีมากพอในร่างกายนะครับเราจะทำยังไงให้วิตามินดีมีมากพอในร่างกายครับก็คือออกไปโดนแสงแดดครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีวิตามินดีเพียงพอในร่างกายครับก็จะเป็นการกระตุ้นตัวเมลาโทนินให้ออกมาได้อย่างเหมาะสม ไม่พอครับตัวแสงอาทิตย์หรือแสงแดดนั้นเนี่ย จะเป็นตัวยับยั้งการหลั่งเมลาโทนินในช่วงกลางวัน ให้ท่านนึกภาพว่าสมมุติว่าเรามี 24 ชั่วโมงตอนกลางวันที่เราออกไปโดนแสงแดดที่เหมาะสมเนี่ยมันทำให้เมลาโทนินนั้นเนี่ยไม่หลั่งมันก็เก็บเอาไว้หลั่งตอนที่ท่านจะนอนก่อนนอนและระยะเวลานอนทั้งหมดของท่านก็จะมีเมลาโทนินหลั่งมาอย่างเหมาะสมนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่ออกไปโดนแดดในตอนกลางวันนั้นหลับสบายในตอนกลางคืนนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข้อที่3ครับนั่นก็คือเรื่องของความเครียดคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านมีความเครียดสูงจะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลฮอร์โมนออกมาเยอะ ซึ่งตัวคอร์ติซอลฮอร์โมนเนี้ยก็จะไปยับยั้งฮอร์โมนเมลาโทนินทำให้การหลับของท่านนั้นมีความยากลำบากและหลับได้ไม่ลึกเพียงพอทำให้เวลาท่านตื่นมารู้สึกแย่มากๆเลยใช่ไหมครับเวลาเราเครียดเรารู้สึกหงุดหงิดเราทำงานไม่เสร็จแบบนี้คอร์ติซอลฮอร์โมนหลั่ง เพราะฉะนั้นแล้วความเครียดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่การควบคุมความเครียดให้อยู่ในระดับเหมาะสมผมว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะฝึกนะครับต่อมาครับสำหรับเรื่องของคาเฟอีนนั้นเนี่ยตัวคาเฟอีนไม่ใช่ตัวร้ายนะครับแต่การที่ท่านดื่มผิดเวลาหรือดื่มเยอะเกินไปนั่นสิเป็นตัวร้ายนะครับเพราะฉะนั้นหลัง 3 โมงเย็นไม่แนะนำให้ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนครับและถ้าเกิดหลังเที่ยงเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเต็มที่ของกาแฟผมแนะนำว่าไม่เกิน1แก้วนั่นเองครับแต่วันทั้งวันเนี่ยถ้าท่านจะดื่มกาแฟ 2-3 แก้วโอเคครับไม่มีปัญหาสำหรับแอลกอฮอล์ครับใครบอกว่าดื่มแล้วนอนหลับได้ดีผมบอกเลยครับนั่นคือความรู้สึกครับแต่ไม่ใช่ความจริงครับการที่เราดื่มแอลกอฮอล์อาจจะทำให้เราเข้านอนง่ายนะครับก็คือเมาแล้วหลับแต่ช่วงเวลาการนอนทั้ง 8 ชั่วโมงของท่านจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเพราะท่านไม่สามารถหลับลึกได้เนื่องจากตัวแอลกอฮอล์นั้น ทำให้การหลับลึกมันแย่สุดๆนั่นเองครับ และมาต่อกันที่ข้อที่ 4 ครับ นั่นก็คืออุณหภูมิที่เหมาะสมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิในห้องเนี่ยมีความเย็นมากกว่าปกติ ก็จะเร่งการหลั่งเมลาโทนินครับ เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าเวลาเราเร่งแอร์เย็นๆนะครับ หรือมีลมโชยพัดเย็นๆอยู่ในที่เย็นๆ เรามักจะง่วงเร็วแล้วก็หลับได้ ยาวนาน แล้วก็สบายนั่นเองครับ อุณหภูมิที่แนะนำครับก็คือประมาณ 22 องศาเซลเซียสครับ และไม่ควรให้ลมของแอร์เนี่ยมาโดนหน้าหรือลมของพัดลมมาเป่าหน้านะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะทำให้เรื่องของเยื่อบุจมูกของเรานั้นแห้ง แล้วก็เกิดภาวะภูมิแพ้ได้นั่นเองครับ มาต่อกันที่ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ครับ Electromagnetic Frequency หรือ EMS ครับ มันเป็นคลื่นชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะอยู่ใน เครื่องใช้ไฟฟ้าสายไฟฟ้าครับ ต้องบอกงี้เลยครับว่าปกติแล้วเนี่ยแม้ท่านจะปิดไฟหัวนอนนะครับ หรือว่าท่านจะปิดสวิตช์ทุกอย่าง แต่ถ้าเสียบปลั๊กไว้อยู่เนี่ยก็ยังมีคลื่น EMS ออกมาที่หัวนอน ดังนั้นแล้วผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เรามีเต้าเสียบที่กดปิดเปิดได้เนี่ยถ้าเราสามารถกดปิดได้เนี่ยกระแสไฟที่ค้างอยู่ในสายไฟนะครับ มันก็จะไม่มีอยู่ ซึ่งจะทำให้คลื่น EMS ที่มากระทบกระเทือนสมองเราเวลานอนนั้นน้อยลงนั่นเองครับ พวกโทรศัพท์ต่างๆนะครับ แนะนำให้เปิดเป็น Airplane Mode นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดเป็นโหมดปกติเนี่ยก็จะมีคลื่น EMS ออกมาเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดึงปลั๊กออกนะครับ หรือว่าการกดปิดสวิตช์ปลั๊กนะครับ หรือว่าการปรับโทรศัพท์ให้เป็น Airplane Mode นั่นเองครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปครับ 5 เทคนิคที่จะช่วยให้การตื่นนอนตอนเช้าของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ก็ต้องบอกงี้ครับว่าท่านจะนอนหลับดีหรือนอนหลับไม่ดีครับ ตัวหลักๆอยู่ที่ฮอร์โมนที่ชื่อว่าเมลาโทนิน ดังนั้นถ้าเกิดเรา สามารถทำให้ฮอร์โมนที่ชื่อว่าเจ้าเมลาโทนินเนี่ยหลั่งได้ดี หลั่งได้เหมาะสม หลั่งได้ถูกเวลานะครับ และพอเพียงท่านก็จะหลับได้ดีและตื่นอย่างสดใสนั่นเองครับ คราวนี้มาดูเทคนิคการเร่งให้เมลาโทนินออกฤทธิ์ได้อย่างเหมาะสมครับ ข้อแรกครับนั่นก็คือความมืดครับ ความมืดนี้สำคัญมากๆครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มืดเมลาโทนินจะหลั่งครับ ร่างกายบอกว่ามืดแล้วต้องนอน เมลาโทนินหลั่งทันที เพราะฉะนั้นถ้าในห้องนอนของท่านมีไฟสว่างตลอดนะครับ เปิดทีวีแล้วหลับไปกับทีวีแบบนี้ครับ เมลาโทนินไม่หลั่ง ท่านอาจจะเหนื่อยล้าจนหลับไป แต่การนอนตลอดเวลาของท่านจะไม่สามารถเข้าสู่ภาวะหลับลึกได้ และจะเหมือนว่าท่านพักผ่อนได้เพียง1/10ของเวลาที่ท่านนอนทั้งหมดนั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นรวมไปถึงเรื่องของแสงสีฟ้าที่ออกมาจากหน้าจอต่างๆไม่ว่าจะเป็นทีวีไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับก็จะกระตุ้นนะครับ ทำให้ร่างกายเราตื่นตัวตลอดรวมทั้งยับยั้งเมลาโทนินให้หลั่งออกมาไม่ได้ครับแบบนี้เราก็จะทำให้การนอนหลับเนี่ยมันแย่กว่าเดิมมากๆนั่นเองครับมาต่อกันที่ข้อที่2ครับ ข้อที่2นั้นก็คือแสงอาทิตย์ครับถ้าท่านโดนแสงอาทิตย์นะครับในช่วงตอนกลางวันอย่างเพียงพอนะครับท่านจะได้วิตามินดีอย่างยอดเยี่ยมครับและวิตามินดีนี้เนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นให้ตัวเมลาโทนินหลั่งดีด้วยรวมทั้งตัวแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะยับยั้งนะครับแสงอาทิตย์เนี่ยนะฮะจะยับยั้งเมลาโทนินตอนกลางวันนะครับไม่ให้มันหลั่งให้มันเก็บอยู่ในร่างกายเราตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราจะเข้านอนตอนกลางคืนปุ๊บเมลาโทนินในร่างกายเป็นไงครับ เตรียมออกมาแล้วเพราะกลางวันไม่ได้ออกมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านโดนแดดตอนกลางวัน ให้สังเกตเลยครับใครโดนแดดตอนกลางวันออกกำลังกายเดินเล่นมี active มากๆนะครับตอนกลางคืนหลับดีหมดเพราะว่าเมลาโทนินหลั่งดีนั่นเองครับมาต่อกันที่ข้อที่3ครับนั่นก็คือภาวะเครียดคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ครับภาวะเครียดนั้นเนี่ยจะทำให้คอร์ติซอลฮอร์โมนหลั่งและคอร์ติซอลฮอร์โมนจะไปยับยั้งฮอร์โมนเมลาโทนินเพราะฉะนั้นการควบคุมความเครียดให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมก็จะช่วยปัญหาภาวะนี้ได้ครับ ต่อมาในกลุ่มของคาเฟอีนนั้นเนี่ยถ้าท่านทานกาแฟหลังบ่าย 3งานงอกแน่นอนครับเพราะมันจะยับยั้งเมลาโทนินนะครับรวมทั้งตัวแอลกอฮอล์ใครบอกดื่มแอลกอฮอล์แล้วหลับดีครับผมบอกเลยบอกว่ามันอาจจะเมาจนหลับแต่ว่าการหลับดีนั้นแอลกอฮอล์ไม่ช่วยครับรวมทั้งจะทำให้ท่านหลับลึกได้แย่มากนะครับบางทีนอน10ชั่วโมงเหมือนนอนแค่ชั่วโมงเดียวครับ มาต่อกันที่ข้อที่4ครับนั่นก็คืออุณหภูมิที่เย็นมากกว่าปกติครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านนอนอยู่ในห้องที่มีอุณหภูมิที่เย็นมากกว่าปกติโดยอุณหภูมิแนะนำคือประมาณ22องศาเซลเซียสจะทำให้ท่านหลับได้ดีกว่าปกติและตัวฮอร์โมนเมลาโทนินนั้นจะหลั่งออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับมาที่ข้อสุดท้ายครับข้อนี้สำคัญมากๆครับนั่นก็คือ EMS Electromagnetic Frequency ครับ กระแสไฟพวกนี้ครับจะอยู่ในสายไฟฟ้านะครับสายไฟหัวนอนที่เราไม่ได้ดึงปลั๊กออกหรือเราไม่ได้ไปปิดเต้าสวิตช์นะครับถึงเราจะไม่ได้เปิดไฟหัวนอนเราไม่ได้เปิดเครื่องอะไรก็ตามเนี่ยพวก EMS หรือ Electromagnetic Frequency พวกนี้นะครับจะปล่อยกระแสออกมากระตุ้นร่างกายของเราทำให้การนอนหลับของเรานั้นแย่ลงนั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นรวมไปถึงโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับถ้าเกิดโทรศัพท์มือถือของท่านไม่ได้เปิด Airplane Mode หรือว่าโหมดที่ไม่รับโทรศัพท์นั่นเองเนี่ย ตัวโทรศัพท์มือถือก็จะแผ่รังสีที่ชื่อว่า EMS ออกมา ดังนั้นถ้าจะวางโทรศัพท์ไว้หัวนอนนะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Airplane Mode แต่ส่วนตัวแนะนำให้วางโทรศัพท์ไว้นอกห้องครับ โอเคครับ และนี่ก็คือ 5 ข้อนะครับ 5 เทคนิคที่จะเปลี่ยนการนอนและการตื่นตอนเช้าของท่านให้ยอดเยี่ยมและไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ บ๊ายบาย
วิกฤตโควิด ยิ่งช้า ยิ่งสูญเสีย ถ้าเราสามารถประเมินความเสี่ยงได้เร็ว คัดกรองผู้ป่วยได้เร็วขึ้น เท่ากับจะช่วยให้ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาได้เร็วขึ้น ช่วยลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อ และลดการสูญเสียชีวิตได้
และข้อดีของการมีคุณหมอใกล้ๆตัว คือเราสามารถปรึกษาเรื่องโควิดได้ทันทีเลยค่ะ ได้คำตอบทุกข้อสงสัย เช่น เราเสี่ยงแค่ไหน ต้องทำยังไงต่อ ที่สำคัญคือปรึกษาคุณหมอได้ทุกที่ ทุกเวลา เหมือนอยู่ที่ไหนก็ใกล้หมอค่ะ แค่โหลดแอป Doctor A to Z ลงทะเบียน เลือกให้คำปรึกษาโควิดฟรี เลือกแพทย์ เริ่มคุยกับคุณหมอได้เลยค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งช่องทางในแบบ Fast Lane เพื่อช่วยให้ทุกอย่างเร็วขึ้น ลดความแออัดในโรงพยาบาล ลดความเสี่ยง ลดความสูญเสีย เพิ่มโอกาสการรอดชีวิต จากทีมแพทย์โควิดจิตอาสาในมือคุณกว่า 400 ชีวิต เราจะร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิดในครั้งนี้ไปด้วยกัน